โอ้ดีดีเลย
ระเบิดพี่อ๋อบ่
ด้วยนะคะ ถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในนามแอน
นี่นะครับบรรยากาศนะฮะปรับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็โอ้โยนข้ามหัวพี่ยอดเลย <laughs> วิวเลยเมื่อกี้ ถ้าหางหน้าขึ้นมาแบบเงือบกึบเลย <laughs> เห็นแวบๆนะฮะ
นี่นะมันอะไร
อ๋อเห็นแวบๆนะฮะ ยายเพื่อนอันแบบนี้นะครับ เพื่อนแกว่งเอานะครับ เพื่อนว่ามันก้อนใหญ่ก็เลยแกว่งเอานะฮะ
แข็ง
แข็งเนาะ
แข็งเข้าถือปนั้นนะมันยากเห็นถ้าไม่ดึกไปนั่นนี่นะ
โอ้ย เอาสะเอาดึก
อะไร
มาเด้อมาเด้อ
ใส่หัว น้องอีออสเลยเนาะ
ฮะ
สต็อปก่อนน้ำมา
ข้ามให้ได้ข้ามให้ได้
น้ำมา
ข้ามให้ได้
ไม่มีที่วาง
หยุดก่อนหยุดก่อน แกล้งนะฮะแกล้งน้องนะฮะขอบคุณนะครับ
ทำกันไปนะ
ให้ลุงคุณให้ลุง
ให้ลุง
ครับมาครับผมได้น้ำ ชื่นใจนะครับผม
นี่นะฮะพี่วีออสก็ได้กินน้ำซื่นใจนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ให้น้องแอนหน่อย
ชื่นใจขอบคุณนะครับ ได้มีฮึกอีกแรงหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะดึกขี้ดินต่อนะฮะ
ผมทาครีมมัน
คือไอ้ก้อนใหญ่ๆก็ดึก
ไม่ดำนะหน้า
ขว้างเอาก็ดีนะครับนี่นะครับคุณยายพาทำนะฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ คุณป้าพาทำนะ ดึกเอานะดึกเอามันก้อนใหญ่ได้นะครับได้
ได้น้ำโพเพิ่มพลัง
แต่ยึดไป34554ของลุง
ครับตอนนี้นี่นะครับมุมล้มๆมันเหลือแค่นี้นะครับทุกท่านนะ มันเริ่มห่มเข่าแล้วเหลือน้อยนะครับ
เอาแดดออก
แดดก็ออกมานะฮะเราก็จะดึกเอานะฮะ
ดึกเอามันจังบ่เมื่อย ไม่ดึกลงเหล้าเลยดึกลงเหล้ามันละเมิดได้สิ
จะได้ต้มไก่เลย
เดี๋ยวค่อยขุด วีออสย่านหัวหนู ย่านหัวหนูเนาะวีออสเนาะ
อะไรปกติครับแม่
เสียมหาย
เสียงหาย
อ่านในตู้เลยนะครับอ่านในตู้จอกเลยนะครับ
แต่45นี้ ไม่มี
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
อ่ะโยน
นะฮะ นี่นะครับเพราะว่ามันก้อนใหญ่มันโยนได้ง่ายๆมันอยู่แค่ตรงนี้นะครับ
ได้โยนได้
ถ้าตักก็ใช้กำลังเยอะนะครับ ก้อนไม่ใหญ่มากนี่เราก็ โยนเอานะครับ ก็ระยะห่างแค่นี้นะครับทุกท่านเนี่ยเอามาตรงหน้าเล้าไก่นะครับ เอามาตรงหน้าเล้าไก่นะฮะดูโจ้จกจอกนะฮะ
โจ้ได้น้ำไปโจ้
ยัง
ดูโจ้จกจอกนะฮะ
โจ้นี่มากินน้ำ
จะติดเหลืองไหมฮะต้องระวังด้ามเสียมนะเห็นพี่ชิดบอกว่าอย่าถ่าย หันเข้ากล้องนะฮะโอ้ย
อย่าเหยียบอย่าเหยียบไปเด้อ อันนั้นแม่นนะเหยียบแน่นครับ
ขอโทษครับ
ทำไมได้เหยียบแน่นครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ <laughs>
เออ
ขนาด คอยยืนข้างๆนี่ คอยยืนข้างๆไม่โดนไม่เศร้า
เออแสดงว่าพี่วีออสโดนมาแล้ว
โดนมาแล้วครับ
<laughs> ว่าก็บอกกันเนาะ เออ นี่นะครับ
พ่อเอายังลอกอะไรดอก ยกยาก ตัว
เวลายกลำบาก
ถ้าฝนตกจะมีคนเลย
โอ้ยให้มันตกในทอง
เจ้านี่เลิกเลยอีหลีเนาะ
บรรยากาศการทำงานนะครับ
เอาแล้วเหรอพอแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
ใส่เนี่ยให้หน่อย
กดติดตามให้ FC
ใส่เนี่ย
พี่ตั้มสวัสดีครับ
ใส่เนี่ย
กล้องยังพี่ กล้องจับระดับพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มมาแล้วนะครับ อุปกรณ์ในการจับระดับนะครับ จะเทปืนไอเทพื้นนะครับ พูดผิดนะฮะขออภัย
เด้อค่ะเด้อฟ้าหาก็ขึ้น5,000 คนแล้ว
เดี๋ยวคอมเมนต์ไหนยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวทยอยอ่านนะครับ เดี๋ยวทำคลิปสักครู่หนึ่งนะครับ
เนาะ โจบางค่ะจังหน่อยนะ
ฝากกดติดตามช่องยอดด้วยนะครับเด้อ FC นะ ฝากกดติดตามช่องยอดด้วยครับฝากกดติดตามช่องยอดนะครับ
ช่องวีออสฝากกดติดตามช่องแอน family ด้วยนะคะ
กำลังใจให้ครับ
วีออสเพิ่งมานะคะ FC วีออสเพิ่งมาเองค่ะนะคะวีออสเพิ่งทำสองปุ้งปีนะคะฝากช่องแล้วนะคะโอ้โหนะคะ
นี่คือ